สวัสดีครับแฟนๆช่อง เอส อาร์ Channel ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้เรามาขอโชคจากต้นสะเดาหลังทางออกประตูผีนะครับ อยู่ด้านหลังเมรุ ในวัดนะครับในวัด ซึ่งต้นสะเดาต้นนี้ยังเล็กอยู่นะครับ นะครับ อยู่ด้านหลังเมรุพอดีนะครับ ด้านหลังเมรุตรงทางออกพอดีนะฮะ วันนี้เราจะมาทำ มาจุดธูปนะครับ มาจุดธูปบอกกล่าวท่าน นะครับ ที่สิงสถิตอยู่ณ บริเวณแห่งนี้นะครับ นะมาจุดธูปบอกกล่าวขอโชคจาก ต้นสะเดา นะครับ ต้นสะเดาหลังประตู ผีด้านหลังเมรุนะครับ โดยการจุดธูปเสี่ยงทาย จุดธูปเสี่ยงโชคนะครับ แล้วก็ ขออนุญาตทาแป้งที่ต้นสะเดานะครับ จะได้เลขตัวไหน จะเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนั้น เรามาติดตามรับชมกันพร้อมๆกันนะครับ จุดธูปปั๊บลมมาเลย
ได้ตัวไหนก็ให้ออกเด้อประตูผี
ช
หลังเมันต้นสะเดา
ดๆสองตัวสามตัวนะครับ แล้วแต่ ท่านจะให้แล้วกัน
เสร็จแล้ว
สะเดาประตูผีหลังเมรุ
ปูนเดิน
กินน้ำกินท่า ใครยังไม่ได้กินน้ำกินท่าก็มากินอากาศมันร้อนมากิน ถ้าได้ก็ให้ได้สามตัวเลยเด้อ คนที่เสียชีวิตก็ไม่ใช่ใครกินไกลหรอกมีแต่คนแถวๆบ้านนี่แหละครับ มากินเอาน้ำเอากินน้ำกินท่าเอาน้ำมาให้
อย่าเทหมดเด้อ บ่ต้องเทหมด ตั้งไว้
กิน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 
สองสามตัวชัดๆชัดๆเลย
ชัดๆขอชัดๆ
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลงขอชัดๆ
สาธุ ลูกหลานไม่ได้มาลบหลู่ ลูกหลานมาขอโชคเดี๋ยวรอบถ้าได้รางวัลใหญ่นะได้รางวัลใหญ่เดี๋ยวได้กินอิ่มหนำสำราญไม่ต้องห่วงรางวัลใหญ่ได้กินแน่
นี่นะครับมือเป็นมือที่เฮงที่สุดนะครับ อ้าว
สาธุนะ
สาธุนะครับ
กินน้ำกินท่า
โอเคเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ เก้าศูนย์
ไหน ดูเด็
เลขเก้าไหม อืม
ฟ้าคือแหลกพักเถอะ
ว้าว
โอ้โหฟ้าคำราม
แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ
โอ้ฟ้าคำรามแสดง
ฟ้าคำรามเลยนะครับเมานะครับ
เรามา ขอหลังเมนปั๊บลมมา ลมสักพักฟ้าคำรามมาแล้ว
ขอก่อนเด้ ออย่าพึ่งเถาะ
นะครับ
เอาเลขก่อน
ขอแบบ ตรงๆอ่ะตรงๆสัก
อืม
ไม่สองตัวก็สามตัวนะครับ
เปี้ยงเลยเอาแบบโอ้ไป
สามตัวไปเลย
เอาจะจะแจ้งแจ้งเลย
สามตัวไปเลยเลขสามด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะเลขสาม ครับ
ท่านใดเห็น ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหน ดูนะครับดูนะครับสะเดาประตูผีนะครับ
เลขสามนะครับตรงนี้เลขเก้า เลขเก้าหรือเลขหกก็ได้
อุ้ยนี่เห็นแล้วนี่เก้านี่ขึ้นมาแล้วนี่
อืมอ่ะ
เก้าเลย เก้าเก้า นี่เลขเก้านี่
เนาะ บอกบอก น่าจะเก้าหรือหกก็ได้นะครับจะเก้าหรือหกก็ได้แล้วก็เลขสามด้วยนะครับ นะเก้าสามหกสาม
เก้าสาม
อ่าเก้าสามหกสาม
นี่นี่นี่เลขเก้านี่เลขเก้านี่เก้าแปดก็ได้นี่นี่ เก้าแปดกับเก้าสามมันตัวเดียวกันนะครับนี่สามกับแปดตัวเดียวกันนี่
อ่า
ฟ้าก็ร้องน่ากลัวเสียเหลือเกินโอ้อย่าฝ่าวด้วยครับ ท่านใดเห็นตัวไหนก็ลองลองลองดูนะครับ เก้า เก้าสามเก้าแปด
เดี๋ยวเรารอจากอ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวรอ อ่า รอ ภูฟ้าร้องน่ากลัวมาก
ฟ้าลอง ฟ้าฟ้าทำไมคำรามอย่างเงี้ย
นะครับ เก้าสามหกสามก็ได้นะครับเก้าสามหกสามก็ได้
เก้าสามเก้าสามหกสาม
ข้างล่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับประตูทางออกนะครับ
ถ้าอื่นไปเห็นเป็นตัวอื่น
ที่กระดูกหล่นมาตรงนี้นะฮะ นะครับเมื่อกี้เราขอจากต้น ต้น สะเดาต้นสะเดาด้านหลัง ประตูนี้นะฮะ เห็นเป็นเลขเก้าสาม หรือว่าหกสามก็ได้ รู้สึกว่ามีเลขอยู่นะ เลขอะไรวะเนี่ย หกสามก็เป็นปีนะปีนี้ปีนี้ยังไม่ออกใช่ไหม นะเลขปีนี้ยังไม่ออกนะครับหกสาม น้องยังไม่ออกใช่ไหม
อืม
นี่นะครับไปตรงกับเลขเมื่อกี้เลยนะครับเลขที่เห็นจากต้น ต้นสะเดานะครับอันนี้
ต้นสะเดาเก้าสาม
เราก็ไม่ทราบว่ามีใครมาเขียนไว้ตอนไหนนะครับไม่ทราบ
เป็นประตูผี
นะประตูผีนะครับ
เดี๋ยวประตูผีของแท้นะครับไม่ได้ประตูผีของปลอมนะครับ
เห็นเลขมาตรงกันอย่างนี้ก็
ของแท้แน่นอนนะครับประตูผี
เลขตรงกันอย่างนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกันเนาะ
อืม
นะครับ เลข
มองไกลๆนี่เหมือนเลขหกสาม
อ่า
ไกลๆนี่หกสาม
ซึ่งเราเห็นจากต้นเมื่อกี้เป็นเลขเก้าสามนะ จะว่าไปก็เป็นเลขเดียวกันนะ หกกับเก้า
นั่นนะครับลางๆนะครับลางๆมองลางๆนะครับเหมือนหกสามนะครับแต่เหมือนเหมือนหลายเลขอยู่นั่นนะ สังเกตไหม เหมือนเลขสี่ไหมนะ นี่นี่ หกสี่สามหกเก้าสาม
เลขห้าก็เหมือนนะ
เออ
สี่ห้าหกสาม
<laughs> สี่เห็นไหมเลขสี่
นี่
สี่สี่ชัดเลย
เลขสี่ สี่หกสาม นะครับสี่หกสาม
สี่หกสามนะครับสี่หกสามเก้าสาม
เรา
เดี๋ยวเราไปดูทูบนะครับว่าได้ตัวไหนนะครับ
นะครับก็ เหลือเชื่อนะเหลือเชื่อ เป็น นะครับจากเลขที่เห็น เห็นจาก การทาแป้งที่ต้นสะเดานะครับแล้วก็ ไปเห็นที่หลัง เมนนะครับจากต้นสะเดาเห็นเก้าสามนะครับส่วนหลังเมนเห็นหกสามนะครับถ้าดูแล้ว เลขหกกับเลขเก้าเป็นเลขเดียวกันนะครับ
เราเห็นเป็นตัวไหนนะครับเลขทูบ แล้วเลขทูบขึ้นมาแปลกๆนะครับเลขทูบเนี่ย เลขทูบสองหนึ่ง ฟ้าก็ร้องนะครับระวังว่าเลขทูบจะขึ้นเร็วๆนะครับ
เลขอะไร
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ตัวเลขสองไม่ชัด
เลขทูบสองหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ฟ้าแลบแป๊บๆเลยนะครับแล้วก็
ฟ้ากันเลยแป๊บๆ
ฟ้าแลบมาเร็วมากนะครับมาเร็วมาก เรามาทำพิธี บอกกล่าวนะครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับและขอโชคจากท่าน พอปักธูปปั๊บลมมาเลยนะครับลมมาเลยสักพัก
มาเลยนะครับ
ฟ้าแลบฟ้าร้องนะครับฟ้าคำรามอย่างเต็มที่เลยนะครับ
เลขทูบสองหนึ่งนะครับสองหนึ่งสองหนึ่งนะครับแต่ว่าเห็นใน
แต่รู้สึกว่า ได้ยินเสียงเม็ดฝนแล้ว
นะครับเห็นอยู่ในต้น สะเดานะครับเก้าสามนะครับเห็นอยู่ที่ตรงประตู สี่หกสามนะครับ
นะครับ
มีเอาน้ำมาท่ามาให้กับ
เลข จากต้นสะเดานะครับเก้าสาม
ประตูผีนะครับ
เลขประตูสี่หกสามนะครับ ลมฝนมาแล้วครับออกตัวไหนครับ
โอ้ย
ลมมารุนแรงแล้ว
เร็วๆเถอะครับ
สองหนึ่ง เสียวเสียวปะ สองตัวพอ
สองหนึ่งนะ
สองหนึ่ง สองหนึ่งสองเจ็ดอ่ะ
สองหนึ่งสองเจ็ด
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ ฝนไล่เราแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม
สองหนึ่งนะครับได้แค่สองตัวนะครับให้แล้วนะครับให้สองหนึ่งนะครับ
อ่าสวัสดีครับ
สองหนึ่งนะครับเลขทูปนะครับเลขทูปประตูผีนะครับ
เก้าสาม สี่หกสาม เลขทูปสองหนึ่งครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
เพราะว่าตัวที่สาม